เฮ้ยเอาแบบเดินได้เลยนะไม่ใช่แกล้ง
เออเพื่อนเพื่อนกว่าเธอจะแต่งตัวอีกอะ
มันไม่ถึงวันหรอกมัน
คาวาอี้
ไปไม่ได้
เธอ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะซีก็ว่างพี่แบงก์ก็ว่างก็เลยกะว่าจะชวนนางนะคะไปดูหนังกินข้าวจะลองตามใจนางดูแต่มีเงื่อนไข ว่านางจะต้องแต่งหญิงไปเป็นเพื่อนฉันไม่รู้ว่านางจะยอมไหมเดี๋ยวลองลองไปตื้อก่อนลองไปตื้อ เธอไปกินข้าวกัน
กินอะไร
เธออยากกินอะไรให้เขาตามใจเดี๋ยววันเนี้ย
กินซิลเลอร์ได้ไหม
ได้เธออยากกินอะไรเดี๋ยววันนี้เขาเลี้ยงเอง เฮ้ยแต่ว่าวันนี้มีเงื่อนไขเธออยากจะไปกับเขาแล้วให้เขาตามใจ
งั้นไม่ไปนะ
อ่ะฟังให้จบก่อนฟังให้จบก่อนนี่ไม่ได้ไปในฐานะแฟนไปในฐานะเพื่อนสาวเพื่อนสาวของเขา มันจะไปในลุคเนี้ยไม่ได
ทำไม้
ตกลงไหมแล้วเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเลี้ยงหนัง
เดี๋ยวแต่ว่าได้
ตกลง
ทุกอย่างเลยกินอะไรด้วยหนังด้วยหวานของข้าว
อ่ะ อ่ะโอเค
กาแฟชานมขนมปัง
แม่งกินเยอะชิบหายอ่ะโอเคอ่ะอ่ะอ่ะ
ซูชิ เดี๋ยวนะ
ดิวดิวเดี๋ยวแต่ว่าต้องเป็นเป็นอะไร
เพื่อนไง
เป็นเพื่อนสาว
สาวด้วยเหรอ
เป็นเพื่อนสาวด้วยไม่อยาก
มันไม่ใช่เรื่องยากหรอก
ไม่อยากไปกับผู้ชายวันนี้หน้าเป็นไรอ่ะหน้าเป็นไร
เริ่มหรือยัง
เริ่มแล้ว
ได้
จับมือดิว ไป เริ่มแรกมันแต่งหน้าก่อน
แล้วมันมีหนวดมันจะไปเพื่อนสาวยังไง
มันเป็นเพื่อนสาวได้มันก็แค่ทาปากทาแก้มมันก็จะดูหวานขึ้น
เฮ้ยเอาแบบเดินได้เลยนะไม่ใช่แกล้งกัน
เออไม่ได้แกล้งไม่มีใครจะแกล้งไม่มีเลย
เองเนี่ยจะแกล้งเดี๋ยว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 
อะไร
มาถึงก็แดงเลย
มันไม่แดง
แต่ไม่จะไปยังไง
เขาเรียกว่าอมชมพูเชื่อเชื่อเชื่อ
ไม่ต้อง
เพื่อนสาวมันก็ต้องสวยเธอจะสวยน้อยกว่าเขาหรอเขาสวยเยอะขนาดเนี้ยได้
ใช้ชีวิตรอดเลย
รู้แล้วน่ะไอ้นี่เมาปะเนี่ย ไอ้นี่ก็เมาปะเนี่ย มา ทาปากหน่อยนี่ อยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันเลยแล้วเนี่ย
เธอมันไม่จะไปได้ไหม
เธอ
ลงไปรอพอก็ทักแล้วด้วย
ไม่แกล้งจริง
แค่แบบเธออันนี้มันก็แดงกว่าเธอแล้วเนี่ย
ๆมันไม่แดง
เธอไม่เอาละครลิงนะ
อุ้ยทำไมตาช้ำอย่างเงี้ย
อยากช้ำบ้างไหมล่ะฮะ
แต่มันโดนโอ้ยโอ้
ไป
โอ้หยุดไม
ไปอย่างนี้ไม่ได้
่ อันนี้ไม่เป็นไรนะให้มันเบลนๆเอ้ย
ไอพี่สี่
เมมเมม เออ
ไม่ได้
ได้ เอาสีอะไรชอบสีอะไร
ไม่เอา
ชอบชอบชอบสีอะไรชอบสีอะไร
ชอบเขียว
ชอบสีเขียวนี่นี่เขียวก็มี
เจ็ดปีด้วยไอพี่ทีโอ้โห
อะไร อุ้ยสวยมากแม่
เอาดีๆได้ไหม
อ่ะดีๆเนี่ยนะ
ไม่ไม่รับเลย แต่งงี้เขาเดินยังไงอีก
แบงค์มันไม่สวยตรงไหนนี่เขาปานีเธอมากเลยนะแก้มกับปากเอง
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว จะใช้ทำไมคำว่าปานี้ เอาเอาแบบเอาเอาดีๆเอาแบบเอาแบบดีเลยอะวิกก็มีอะไรเงี้ยใส่วิกได้ขอเวอร์ชั่นสวยจริง
อ่ะโอเค อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวซื้อเดิน
เอ้พอไปเวอร์ชั่นสวย
จะไม่ไม่
ไปเวอร์ชั่นสวย
เดี๋ยวให้เขาดู เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคต้องเก็บฟุตไว้ว่าเธอจะแต่งตัวอีกนะ
เอาสวยได้ไหมเอาตลกได้ไหม
เอางี้เดี๋ยวเขาแก้เชื่อใจเขารอแป๊บนึงเดี๋ยวแก้ให้ถือหน่อยถือหน่อยกรีดแบบวิงเกาหลีให้วิงปุ๊บเฮ้ยอันยองอาเซโย อันลืมตา
มันรำคาญเหมือนกันนะ ปากอะเอาใหม่ได้ไหมลบก่อน
ห้ามลบมีวิกสองอันเอาสีอะไรอะ
โอ้โห
ให้เลือกเลยนะเนี่ยอะไรสีทองหรือสี
สีนี้หน่อยพอ
อ่าโอเคโอเคมันเข้ากับสีปากอุ้ยเลือกเก่งนะ ไม่ชอบกิฟที่กูติดให้อะแพนมา เอาสีนี้เนาะ
เฮ้ย สีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
น้ำตาลอะไรให้ดูจากคำว่าคาวาอี้นะ
โอ้โหอันนี้ โอ้โหรอดไม่ถึงวันหรอกมัน
คาวาอี้
มันรำคาญมันยาวไปนะพาลงโทษเธอเธอทำกับเขาแบบนี้โอ้แล้วจะไปอยู่ทั้งวันไหวได้ไงแบบเนี้ยโอ้โหจะไปไหวยังไงวะไปไม่ได้เขาให้เธอแต่งเนี้ยเธอก็ไม่ไปหรอก
สัญญาจับมือกันแล้วมือเดียวหน้าเป็นไร
เริ่มหรือยังได้
สวยมากเลยอ่ะ
สาบาน
ถ้าโกหกมันจะลงโทษ
ไม่ได้ไม่ได้คันหัวมากเลยตอนเนี้ย
อ่าใส่แบบของโคซี่นะคะวันนี้ เธอถ้าไม่อยากใส่วิกก็ต้องติดกิ๊บอย่างนี้นะ
โอ้ยเลือกอะไรไม่ได้เลยจริง
ยังดูไม่เป็นผู้หญิงเท่าไหร่เลยเนี่ยเขาให้ใส่ชุดยูนิเซ็กเนี่ยให้เธอใส่ชุดเดรสของเขาที่เขาเตรียมไว้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ซื้ออีกเหรอหลักๆคือมันคันนะไม่ใช่อะไรเลยมันคัน
แป๊บเดียว
แบบเดียวไม่ได้หรอก
แป๊บเดียวเชื่อเขา
โอ้ยมันจะหนังผีแล้วเด้อ
แม่งเรื่องมากจะเปลี่ยนวิกอีกนี้แหละมันเข้ากับชุดดี
เจ็บปวด อยู่ตรงหน้าเนี่ยไอ้ตัวพวกนี้เอาออกไปได้ไหมรำคาญ
เดี๋ยวที่ เธอดูกล้องมองกล้องหน่อย
เลิก
โอเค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 
ต่อยกูไหม
โอเค ไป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 เอ้ยกระเป๋า
กระเป๋าโทรศัพท์
กระเป๋าเขาดีกว่า
อ่ะเจนเทิลวูแมน
กระเป๋าผู้หญิงหน่อย โอเคถึงกันดมยาดม
โอ้ยพี่แก้ว
เธอทำเสียงร้องไห้ดิ อย่าทำเสียงร้องไห้
ไม่ได้ทำ
จะร้องไห้ เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะคะทุกคน
อยากกูซ่าใช่ไหม ยังไม่กล้าเดินนายามคือนายามจำไม่ได้สวัสดียังไงกัน
นายามนายามที่คุณเคย ไปไปไปเดี๋ยวเขานำไป สวัสดีค่ะ
ตั้งเขาก่อนด้วยนะ ทำคอนเทนต์ครับทำคอนเทนต์
วันนี้สวยไหมวันนี้เป็นเพื่อนสาวหนูเอง
ครับสวัสดีครับ
เออวันนี้สวยไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
สวย เออ หมุนหมุนหมุน เออ นะคะ เรากำลังจะออกไปกินข้าวแล้วก็ดูหนังเฮ้ยเธอน่ารักนะ อยากให้แต่งทุกวันเลยอะ
อืมอืม
เออ เป็นอย่างเงี้ยทุกวันเลยแบบน่ารัก
ถาม ถามกูยัง
<laughs> ไปจ้าเพื่อน
เลิศค่ะ let's go อุ้ยฉันจะปังให้คนนี้อีก ป้าแม่บ้านมอง
ป้าแม่บ้านงงอ่ะเมื่อกี้
สวยสัตว์ปิยะหล่อน
<laughs> เมื่อกี้ป้าแม่บ้านแบบ มองเงี้ย
เจอฉันเดินก็เลิศ
เดี๋ยวเรามาดู react นะยามนะคะนะยามที่แบบสนิทกับเราตกใจหรือเปล่าแต่เขาเขาเดินมาแล้ว
ลุงชาลี
เธอเราดูเราดู
เฮียเอ้ยไม่กล้าเปิดกระจก สวัสดีครับฮันนี่
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ มีคนแอบถอดวิกอะ
โอ้ยเรียกว่าจะเรียกว่าแอบเลย
อะแต่ว่าไปถึงห้างต้องต้องใส่นะ
โอเค
โอเคเขาถามว่าเธอชอบไหมแบบเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่
มันก็ใส่ได้อ่ะคือคือโดยปกติก็แอบเอามาใส่บ้างอยู่แล้ว
แต่เขาว่าใส่แล้วออกมาแล้วมันดูน่ารักนะ
ถามถามคนอื่นยัง
เพื่อนๆคิดเห็นว่าไงว่าเออพี่แบงค์เอาเสื้อผ้าทีมาใส่อย่างนี้น่ารักไหมตอนแรกอ่ะจะทำให้นางอ่ะตลกแต่เอาจริงแต่งออกมาแล้วมันดูน่ารักนะสำหรับเขาอ่ะไม่รู้สึกว่ามันตลกมันแต่มันตลกตรงเธอไม่มั่นใจแล้วเธอก็แบบบ่นรำคาญมันมันตลกตรงนั้นแต่มันไม่ได้ตลกที่การแต่งตัวคือไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะการแต่งตัวมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเนอะใช่ไหมไม่ว่าจะแต่งยังไงขอแค่เรามีความมั่นใจมีความสนุกกับการแบบแต่งตัวอะไรเฮ้ยกินก็หล่อเนี่ยเนี่ยเห็นไหมละแก้มมันก็จางลงแล้วเนี่ยแล้วปากแบบอมชมพูหน่อยๆมันจะดูมีความเป็นแบบผู้หญิง
เหล็กดัดฟันตัวเล็กๆนั่นยังกระจับ
ในแก้งแบบชมพู เป็นเงินสาม
ความหวานอะไรแบบนี้คือแต่งหน้า
อันนี้มันดูสุขภาพดีนะเว้ย
ถ่ายโฆษณาคือมันแต่งหน้างั้นอะโอเคแต่แต่งนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนแม่งหาว่าเขาแกล้งเขาไม่ได้แกล้งเลย
ใช่คือแก
จะพูดอะไรวะกูลืมเลย นี่เราก็ถึงเมกะบางนาแล้วนะคะกับเพื่อนสาวสวัสดีค่ะแนะนำตัวสิคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะเบกกี้ค่ะ
เบกกี้นะคะกับซีซี่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปทานข้าวซิสเลอร์กันนะคะ สวยอะวันเนี้ย
อย่าไปอาการออกสิคะ
<laughs>
คือ คือแต่งตัวไม่อะไรหรอก ด้วยผมสีนี้ด้วยถ้าผมดำคนไม่มองเท่านี้หรอก
เก๋ว่ะ ค่ะ
นี่แก
อะไร
ไปตักสลัดบาร์นิ้ว
แกไปตากสิแกตักให้ฉันหน่อย
วายลอกเลียนแบบ
เธอนั่นแหละเป็นคนพาฉันกินแล้วพอฉันกินฉันอ้วนเธอก็มาบ่นฉัน
ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ
นี่ถักเปียให้แล้วไหนทำท่า Let it go ดิ
ทำไม่เป็นทำไง
Let it go Let it go
เป็นไร
หมุนด้วย
ฮะเรียกคนมอง
หมุนด้วยเลย อย่าหมุนเขินๆอย่าหมุนเขิน
ก็กูเขิน
ๆน่ารักนะ
ตอนแรกว่าจะดูหนัง
แต่ว่า
แต่มันอาจจะไม่ดูแล้ว
เพราะว่า
คันหัว กูจะไม่อายเลยนะถ้ามันไม่มีวิกเนี่ย เฮ้ยอันนี้อันนี้อะไร
ก็เป็นฝรั่งเนาะ เหมือนอยู่นะ เหมือนเพื่อนกูอยู่นะ เอาแล้ว เพื่อนสาวกูดูโมเดลแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้น่ารักแต่นี่มันแผนกผู้ชาย
เอาเหรอ เป็นผู้หญิงดิแกเป็นผู้หญิงเร็ว
น่ารัก เป็นไงวันนี้
เอาละค่ะจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคะ
แต่งแบบนี้มาเดินเล่น
ชอบพรุ่งนี้จะเอาอีก
พูดพูดแล้วนะแล้วถ้าคนชอบคลิปแบบนี้อีกอะ
เอางี้ดีกว่าหา ref มาเลยให้ไปให้แนวไหนเดี๋ยวจัดให้ตาม reference เลยชอบคลิปนี้ก็ให้กด
กดไลค์ให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะอย่าลืมคอมเมนต์นะถ้าอยากได้คอนเทนต์แบบนี้อีกเดี๋ยวจะจับพี่แบงค์แต่งหญิงเอาให้แบบใส่ส้นสูงใส่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแต่ว่าวันนี้คนก็มองเยอะอยู่นะเพราะว่าหัวสีนี้ด้วย
กดไลค์ไว้โอเค ใช่ ยังไม่ค่อยสุดสำหรับวันนี้
เบาๆ
ให้สุดแหวกอกหน่อย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ยอันนี้ยังไม่แบบ
เธอเดินมานี่ เดินมานี่ เธอมานี่ <laughs> หล่อแล้วครับหล่อแล้วครับ